แล้วก็พูดถึงเรื่องอาชีพเนี่ยอาชีพเกษตร อาชีพบริการ แล้วก็รวมไปถึงอาชีพที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
นับวันจะทวีความสำคัญมากขึ้น เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับไปเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการยกระดับบุคลากรในอุตสาหกรรมไมซ์สู่การรองรับการท่องเที่ยวทางการแพทย์และสุขภาพ ก็คือ Medical and Wellness Tourist นะ คือเป็นเวทีที่เปิดโอกาสความท้าทายยกระดับศักยภาพและสมรรถนะแรงงานไทย เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าสูง
ค่ะ
นะ คือธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะเกี่ยวกับเรื่องแพทย์และสุขภาพ
อา
จะต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้มีทักษะ แล้วตรงนี้ รายได้สูงด้วย
ค่ะ
นะ รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่า จุดนี้คือจุดสำคัญ ไทยเนี่ยทำเลที่ตั้งสุดยอด โครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวก บริการทางการแพทย์ได้มาตรฐาน แล้วมีความหลากหลายการท่องเที่ยววัฒนธรรม ไทยเรามีโอกาสเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยวการแพทยศาสตร์และสุขภาพในเอเชีย แล้วจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แล้วมีผลต่อการจ้างงานทักษะฝีมือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงแรงงานกำลังทำก็คือ การสนับสนุนการพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยมีแนวทางพัฒนาแรงงาน เรื่องความร่วมมือรัฐเอกชนสถานศึกษาให้มันตอบโจทย์นะกับตลาดแรงงานนะแล้วก็ล่าสุดก็ได้มีการดำเนินการกำหนดมาตรฐานฝึกฝีมือแรงงานการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานมีหนังสือรับรองอย่างเงี้ยเพื่อให้แรงงานที่ผ่านได้ค่าจ้างตามทักษะฝีมือ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างฮะ
ค่ะ
ที่จะทำให้คนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น